ณป้อมไซโช ตัวเมืองรอบปราสาท ตอนนี้ซิดกำลังดื่มน้ำแอปเปิลอยู่ภายในร้านเหล้าแห่งหนึ่ง และนั่งฟังเรื่องราวของคุณเจ้าของร้านอยู่ที่เคาน์เตอร์ เจ้าของร้านคือสาวสวยชื่อว่าคุณมารี ที่หน้าตาดูคุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน แต่ก็คงคิดไปเอง พอได้ยินว่าซิดมาจากมิดกา เธอก็เล่าว่าเมื่อก่อน เคยเป็นโสเพณีอยู่ที่นครไร้กฎหมาย เคยไปเมืองหลวงมาแล้วก็หลายครั้ง เป็นเมืองที่ดีมากเลยซิดจึงบอกว่าเขาก็ชอบนครไร้กฎหมายเหมือนกัน เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองเลยก็ว่าได้ ถึงพักนี้จะดูวุ่นวายไปหน่อยก็เถอะ แล้วคุณมารีก็เล่าต่อว่า ในคืนจันทราแดง อยู่ๆเมืองก็เต็มไปด้วยกูล ร้านที่เธอทำงานอยู่ก็หนักเอาการ แต่ในจังหวะนั้นก็มีชายคนหนึ่งมาช่วยเอาไว้ สักวันเธออยากจะขอบคุณเขาให้ได้ เธอก็เลยเปิดร้านเหล้าแห่งนี้ขึ้นมา เผื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะมาปรากฏตัวอย่างไม่คาดฝันอะไรแบบนั้น คุณมารีหัวเราะเบาๆ บอกว่าคงดูเพ้อฝันมากเลยสินะ แต่ซิดบอกว่าไม่หรอก มันเป็นเรื่องที่ดีเลยล่ะ ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ถ้าได้เจอก็คงดี ทันใดนั้นประตูร้านก็เปิดออก แล้วทหารท่าทางชั่วช้าสองคนก็เดินเข้ามา พวกเขามาไถเงินที่ขายได้วันนี้จากคุณมารี แต่คุณมารีก็แย้งไปว่า เธอเพิ่งจะจ่ายไปเมื่อไม่นานมานี้เองทหารหนึ่งในนั้นจึงตอบกลับมา ว่าเพราะค่าที่มันแพงขึ้น เงินแค่นั้นมันไม่พอหรอก ถ้าไม่ทำก็จะโดนประหารโทษฐานกบฏ ซิดที่นั่งฟังอยู่ ก็คิดว่าเป็นทหารที่วุ่นวายชะมัด อุตส่าห์จะมาจิบน้ำแอปเปิลแบบเพลินๆเหมือนในหนังสักหน่อย เขาคิดว่าจะหนีออกไปแบบตัวประกอบดีไหม แต่ก็อุตส่าห์หยุดยาวทั้งที มันก็ต้องสนุกกันสักหน่อย เด็กหนุ่มที่ยืนหยัดอย่างกล้าหาญต่อหน้าพวกทหารที่กดขี่ข่มเหงใช่แล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นก็คือซิดคนนี้นี่เอง อย่าแตะต้องคุณมารีนะ ซิดตะโกนออกไปอย่างกล้าหาญเช่นนั้น บอกว่าความรักของเขามันไม่มีวันแพ้อยู่แล้ว เขาคิดว่านี่แหละบทรักตัวประกอบ เด็กหนุ่มที่ตื่นขึ้นมาด้วยพลังแห่งรัก จะอัดพวกทหารชั่วร้ายนั่นให้เอง ทันใดนั้น ขวดก็ฟาดใส่หัวเข้าเต็มแรง จนหน้ากระแทกพื้นเข้าไปเต็มรัก หลงตัวเองว่าสู้ได้ แล้วก็โดนเล่นงานเละ สมบูรณ์แบบร้านเหล้ามันก็ต้องฟาดด้วยขวดเหล้านี่แหละ แล้วซิดก็บอกว่า คุณมารี โชคดีจริงๆ ที่ได้พูดชื่อเป็นครั้งสุดท้าย คุณมารีที่เห็นแบบนั้น เธอก็ยอมส่งเงินที่ขายได้ให้พวกทหารไป ซิดจึงกล่าวขอโทษคุณมารี แต่คุณมารีนั้นบอกว่าไม่เป็นไร เธอมันเคยชินกับเรื่องโหดร้ายอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้ เขาคนนั้นจะไม่ได้มาช่วยก็เถอะ ตัดมาที่ทหารสองคนก่อนหน้านี้ ทหารคนหนึ่งถามขึ้นว่าจะดีหรือที่รีดไถมาสักขนาดนั้น ทหารอีกคนบอกว่าไม่เป็นไร ยังไงความก็ไม่แตกอยู่แล้ว โอเรียนาในตอนนี้ ราชาก็สิ้น ส่วนองค์หญิงก็หายสาบสูญ ในตอนนี้ประเทศก็ถูกแบ่งโดยโดเอม ลูกน้องอย่างเราๆ ถึงจะทำเลวไปสักหน่อยก็ไม่ถูกตำหนิหรอก แล้วไม่ว่าจะที่ไหน ชาวเมืองในเมืองนี้ก็ถูกกำหนดให้ตายอยู่แล้ว พวกลัทธินั้นน่ากลัว ก็เลยต้องฆ่าปิดปากพวกชาวบ้านให้หมด เห็นว่าแถวนี้มีโบราณสถานที่สำคัญอยู่ ระหว่างที่พวกทหารพูดคุยกันแบบนั้น ก็มีเสียงทักขึ้นจากเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ใช่แล้ว เด็กหนุ่มคนนั้นก็คือซิด พวกทหารที่เห็นแบบนั้นก็ชักดาบออกมา บอกว่าแกมันไอเด็กคนเมื่อกี้นี่หว่า อย่าบอกนะว่าจะมาเอาคืน ถ้างั้นฝ่ายที่จะตายก็คือแก ซิดฟังแบบนั้นก็แสยะยิ้มบอกว่า ฉันมาเพื่อฆ่าต่างหาก เถียงไปก็เท่านั้น ทำให้นึกถึงบ้านหลังที่สอง อย่างนครไร้กฎหมายขึ้นมาเลย ฉกกระเป๋าตังมาได้เพียบเลยล่ะ พริบตานั้น หัวใจของทหารคนหนึ่งก็ถูกคว้าออกมา ซิดยื่นหัวใจให้ทหารอีกคนเห็น บอกว่าดูเหมือนพวกแกจะไม่มีเงิน งั้นจะขอรับไปแค่นี้แล้วกัน เมื่อเห็นว่าซิดควักหัวใจได้ด้วยมือเปล่า ทหารอีกคนก็คิดจะหนี แต่ซิดก็กระซวกอกทหารคนนั้นทันทีจากด้านหลัง ซิดนั้นบอกว่า ที่บ้านหลังที่สองอย่างนครไร้กฎหมาย ผู้ที่แข็งแกร่งคือความถูกต้อง หรือก็คือ เขานี่แหละคือความถูกต้อง แล้วซิดก็บีบหัวใจที่อยู่ในมือนั้นจนเละ ซิดที่ได้ยินเรื่องโบราณสถานจากทหารเมื่อกี้ เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ฟังดูน่าสนใจดี ถ้าจ่ายค่าน้ำแอปเปิลแล้ว เขาจะลองแวะไปเที่ยวดูสักหน่อย ตัดมาที่ร้านเหล้าของคุณมารี มีเสียงอะไรบางอย่างดังมาทางประตูที่แง้มอยู่ เมื่อคุณมารีตัดสินใจเดินไปดู ก็เห็นถุงเงินของร้านที่ถูกเอาไปวางอยู่บนพื้น พอเห็นแบบนั้นเธอก็รีบเปิดประตูออกไปดู ก็เห็นชายเสื้อสีดำที่พลิ้วไหวจากปลายสายตา เธอจึงหลุดปากว่าไม่จริง เมื่อกี้นี้อย่าบอกนะ คุณมารีที่ดีใจจนน้ำตาไหลก็พูดขึ้นว่า ทีหลังก็เข้ามาที่ร้านบ้างนะคะ จะเตรียมแก้วพิเศษเอาไว้ให้เลย ตัดมายังโบราณสถานในป้อมไซโช มีกลุ่มคนที่น่าสงสัยกำลังเดินออกมา พวกหมายเลขห้าห้าเก้าที่ซุ่มดูอยู่ จึงตัดสินใจสะกดรอยตามไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงโบราณสถาน กลุ่มคนเสื้อคลุมดำกำลังยืนล้อมแท่นบูชาของโบราณสถาน หนึ่งในพวกเสื้อคลุมดำมีคอดอยฉายาลมกระโชกอยู่ด้วย เขาคือชายที่อยู่ระดับขุนพลของลัทธิ คอดอยสั่งให้ผู้หญิงที่พามาด้วย ไปจัดการที่แท่นบูชา เมื่อผู้หญิงคนนั้นถอดเสื้อคลุมออก โรสก็ร้องขึ้นมาด้วยความตกใจ นั่นคือราชินีเรนา แม่แท้ๆของโรส โรสสับสนว่าทำไม แม่ของเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ได้ เพราะเธอได้ยินมาว่า แม่ของเธอได้รับการคุ้มกัน ให้ห่างจากเงื้อมมือของโดเอมไปแล้ว หมายเลขหกหกสี่ที่เห็นท่าทางนั้นของโรส จึงบอกให้เธอใจเย็นและเงียบลง ราชินีเรน่าเดินมาอยู่ตรงหน้าแท่นบูชาและชูมือขึ้นตามคำสั่งของคอดอยทันใดนั้นแท่นบูชาก็เปล่งแสงเจิดจ้า และแหวนวงหนึ่งก็ลอยอยู่เหนือแท่นบูชา หมายเลขห้าห้าเก้าที่เห็นแบบนั้นจึงสั่งให้เตรียมพร้อมรบเพื่อชิงแหวนนั่นมาแต่โรสก็แย้งขึ้นว่าแม่ของเธอยังอยู่ตรงนั้นหมายเลขหกหกสี่บอกว่ากำลังรบมันต่างกันไม่ว่าคิดยังไงพวกเราก็เสียเปรียบแต่หมายเลขห้าห้าเก้านั้นไม่สนเธอถีบตัวขึ้นจากพื้นแล้วพุ่งไปยังแท่นบูชาในพริบตาเธอใช้ดาบฟันพวกชิลเดนออกเป็นสองส่วนอย่างง่ายดายพวกชิลเดนเห็นแบบนั้นก็ตะโกนบอกชาโดการ์เดนมันมาแล้วและสั่งให้ทุกคนกระจายกำลังออกไปทว่าในระหว่างนั้นหมายเลขห้าห้าเก้าก็ปลิดชีพศัตรูไปทีละคนจากนั้นเธอก็เล็งดาบไปที่ราชินีเรน่าเป็นรายต่อไปแต่โรสก็เอื้อมมือไปคว้าผู้เป็นแม่เพื่อหลบจากคมดาบของหมายเลขห้าห้าเก้าราชินีเรน่ามองโรสด้วยความตกตะลึงถามว่าทำไมถึงมาอยู่ในที่แบบนี้โรสหันไปถามกับหมายเลขห้าห้าเก้าว่าทำไมถึงจะฆ่าแม่ของเธอกันเป้าหมายของชาโดการ์เด้นคืออะไรโรสถามแบบนั้นแต่ก็ไร้คำตอบจากหมายเลขห้าห้าเก้าทว่าโรสกับแม่ก็ถูกพวกลัทธิล้อมไว้ ดาบหลายเล่มจ่อมาที่โรสกับราชินีเรนาคอดอยกล่าวเตือนว่าอย่าขยับไม่งั้นพวกแกตายถึงจะถูกเล่นงานที่เผลอแต่ก็เสียชิลเดนลำดับที่หนึ่งไปถึงเก้าคนคอดอยกล่าวถามกับหมายเลขห้าห้าเก้าว่านี่คือพลังของเจ็ดเงางั้นหรือหมายเลขห้าห้าเก้าจึงตอบกลับไปว่าเสียใจด้วยฉันไม่ใช่เจ็ดเงาคอดอยบอกว่าถ้างั้นพวกเธอก็เป็นแค่ปลายแถวสินะ แต่ลำบากหน่อยเพราะทางนี้มีตัวประกันอยู่หมายเลขห้าห้าเก้าที่ฟังแบบนั้นก็บอกว่าจะทำอะไรก็เชิญผู้หญิงคนนั้นขัดขวางภารกิจถือว่าเป็นคนทรยศต่อชาโดการ์เดนต้องกำจัดมันให้หมดระหว่างนั้นรถก็ถูกจับมัดและถูกพาตัวออกไปพร้อมกับแม่หมายเลขหกหกสี่กับหมายเลขหกหกห้าที่เฝ้าดูสถานการณ์จึงไม่มีทางเลือกเลยต้องต่อสู้ไปพร้อมกับหมายเลขห้าห้าเก้าเท่านั้นพวกเธอต่อสู้กันอย่างยาวนานจนพลังเวทหมดหมายเลขหกหกสี่กับหมายเลขหกหกห้าจึงนอนสลบอยู่ข้างกันหมายเลขห้าห้าเก้ายืนอยู่ใจกลางศพจำนวนนับไม่ถ้วนแต่บนร่างกายของเธอก็มีบาดแผลเต็มไปหมด คอดอยเดินเข้ามาใกล้หมายเลขห้าห้าเก้าและเตะไปที่ท้องของเธอจนกระเด็น คอดอยวางเท้าลงบนลำคอของเธอถามว่าไม่เหลือพลังเวทพอที่จะห้ามเลือดแล้วหรือไงแค่ฆ่าเฉยๆคงไม่พอเขาบอกว่าจะเริ่มทรมานจากตรงไหนดีแขนขวาหรือจะลูกตาดีแต่หมายเลขห้าห้าเก้านั้นกลับผุดรอยยิ้มเมื่อเธอสัมผัสได้ถึงพลังเวทน้ำเงินแก้มม่วงเธอจึงพึมพำออกมาว่ามาช่วยฉันอีกแล้วสินะคะแล้วพริบตานั้นเท้าของคอดอยก็ถูกตัดขาดเขาจึงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด หมายเลขห้าห้าเก้าค่อยๆลุกขึ้นมาคอดอยตะโกนออกไปด้วยความตกตะลึงว่าทำไมกันพลังเวทของแกน่าจะหมดไปแล้ว เขาบอกอย่ามาดูถูกฉายาลมกระโชกนะต่อให้ไม่มีขาสักข้างก็ฆ่าแกได้อยู่ดี หมายเลขห้าห้าเก้าบอกโง่จริงๆตรงนั้นน่ะคือท่านผู้นั้นต่างหากชาโดปรากฏตัวออกมาแล้วกระซวกอกของควอดอยจากด้านหลัง เขาควักหัวใจออกมาด้วยมือเปล่าหมายเลขห้าห้าเก้าจึงทักออกไปด้วยใบหน้าปลื้มปริ่มว่าไม่ได้พบกันนานเลยนะคะท่านชาโดชาโดจึงให้เธออธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่ถ้าเขาจำไม่ผิดรู้สึกว่าเธอคนนี้จะชื่อวิกตอเรียเด็กอ่อนแอที่โดนปีศาจสิงสู่ที่เขาเก็บมาตอนเดินเล่นเมื่อปีที่แล้วเต็มไปด้วยเลือดแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ ระหว่างที่เขาคิดแบบนั้นหมายเลขห้าห้าเก้าก็พูดขึ้นว่าแผนการของลัทธิมันเริ่มขึ้นแล้วแต่เพราะเธอนั้นทำพลาดชาโดบอกทำพลาดงั้นหรือแล้วเขาก็คิดว่าอย่างนี้นี่เองพวกเธอคงจะทำอะไรไม่ดีแล้วโดนพวกทหารเจอเข้าสินะเลยหยิบยกเอาลัทธิมากลบเกลื่อนสมแล้วที่เป็นชาโดการ์เดนหมายเลขห้าห้าเก้าขออภัยแล้วบอกต่อว่ามีคนทรยศอยู่ในหมู่ชาโดการ์เดน ชาโดที่ได้ยินเช่นนั้นก็บีบหัวใจที่อยู่ในมือจนเละด้วยความเดือดดาลแล้วก็จบตอนที่สี่สิบเอ็ดชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาหากผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ